นี่คือวิธีที่ดีที่สุดที่จะเปลี่ยนให้คุณเป็นคนครีเอทีฟที่โค้ชใช้มาแล้ว แล้วก็ work มาก ๆ เลยค่ะ วันนี้มาให้ 10 วิธีนะคะ วิธีแรกค่ะ take risks ค่ะ จงกล้าที่จะเสี่ยง 2. Practice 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 จงฝึกฝน ฝึกฝน แล้วก็ฝึกฝน 3. ให้คุณพกสมุดเนี่ยไปทุกที่ 4. ให้คุณลองเปลี่ยนจากการพิมพ์เป็นการจด 5. ลองร้องเพลงตอนที่คุณกำลังอาบน้ำดูสิ ความครีเอทีฟจะไหลลื่นแล้วก็จูนมาแบบไม่น่าเชื่อเลย 6. ให้คุณลองออกไปท่องเที่ยวดู ลองไปคนเดียวนะคะ หรือไปกับคนที่คุณสบายใจที่จะอยู่ด้วย คุณจะรู้เลยว่าคุณได้ไอเดียอะไรเจ๋งๆ เพิ่มขึ้นมาเยอะแยะมากมาย 7. เปิดใจค่ะ be open คุณจะรู้ว่าการที่เราเนี่ยคิดว่าเรารู้อยู่แล้วเก่งอยู่แล้ว กับการที่เราคิดว่าฉันยังไม่รู้หรอก ฉันยังไม่รู้พอ ฉันฟังได้อีก คุณจะได้ไอเดียมากขึ้นค่ะ 8. Make list ค่ะ ให้คุณทำ to do list ค่ะ คุณจะได้รู้ว่าอะไรที่คุณจะต้องทำบ้าง การทำ to do list เนี่ย มันจะทำให้คุณสามารถเก็บทุกอย่างทุกไอเดีย แล้วก็จะต่อยอดความครีเอทีฟของคุณ เพราะคุณกำลังตอบออกไปว่าทุกไอเดียที่รับเข้ามาเนี่ย ฉันรับหมดนะ ฉันจดหมดนะ ฉันทำหมดนะ ก็จะยิ่งได้เข้ามาเพิ่มอีกค่ะ 9. ให้ล้อมรอบตัวคุณด้วยคนครีเอทีฟค่ะ เราจะเป็นแบบ 5 คนที่เราอยู่ใกล้ เพราะฉะนั้นอยากเป็นคนครีเอทีฟอยากเป็นคนมีไอเดีย อยากเป็นคนแบบไอเดียปิ๊งตลอด อยู่ใกล้คนคนนั้นค่ะ และข้อที่ 10 ค่ะ จงอนุญาตให้ตัวเองได้พลาดบ้าง อย่าไปกลัวการผิดพลาด เพราะว่ายิ่งพลาดยิ่งได้บทเรียน ยิ่งได้บทเรียนก็ยิ่งเก่ง และนี่คือ 10 วิธีที่ดีที่สุดที่ทำให้โค้ชใหม่กลายเป็นคนครีเอทีฟ